ปัจจุบันนี้กระแสการลดน้ำหนักเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกปีไม่ต่างกับเทรนด์แฟชั่น ซึ่งในตอนนี้กระแสการกินแบบใหม่ที่ช่วยลดน้ำหนักที่กำลังได้รับความนิยมนั่นก็คือ คีโตเจนิก diet หรือที่เรียกว่า คีโต diet ที่ยิ่งกินไขมันเท่าไหร่ น้ำหนักก็ยิ่งลด การกินแบบนี้คืออะไร ไขมันจะไปช่วย burn ไขมันกันเองได้อย่างไร ช่วยให้น้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็วจริงหรือไม่ และเพราะอะไร วันนี้แอดขอสรุปให้ผู้ที่อยากลอง diet ด้วยการกินอาหารที่มีไขมัน แบบไม่รู้สึกผิดเหมือนการลดน้ำหนักแบบอื่นๆมาฝากกันค่ะ คีโตเจนิก diet คืออะไร การกินอาหารแบบคีโตเจนิก diet คือการกินที่เน้นไขมันสูงรองมาด้วยโปรตีน และลดคาร์โบไฮเดรตให้เหลือน้อย ในปริมาณที่น้อยมากๆ ลดบริโภคคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาลให้น้อย แต่ให้แทนด้วยไขมันที่มาจากพืชและจากสัตว์แทนค่ะ กินไขมันแล้วจะช่วยลดน้ำหนักได้จริงเหรอ กินไขมันจะไป burn ไขมันได้อย่างไร คำตอบคือเมื่อเราลดปริมาณการกินคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาลลงอย่างมาก ร่างกายอันน่าทึ่งของเราที่เคยนำกลูโคสในเลือดมาจากอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรตน้ำตาลมาใช้เป็นพลังงาน ร่างกายจำต้องหาแหล่งพลังงานอื่นมาทดแทนนั่นก็คือไขมันนั่นเอง กระบวนการนี้ก่อให้เกิดสภาวะเผาผลาญที่เรียกว่าคีโตซิส ต้องกินอย่างไร หากคุณอยากเริ่มต้นการกินแบบคีโตเจนิกสิ่งสำคัญที่ควรรู้ก็คือ การจำกัดปริมาณคาร์โบไฮเดรตให้ต่ำมากๆ โดยการกินไขมันและน้ำมัน และเน้นว่าต้องมาจากธรรมชาติ ทั้งพืชและสัตว์นะคะ ไขมันที่กินก็คือไขมันจากเนื้อสัตว์ เนื้อติดมัน ไขมันจากพืชคือเนย ชีส น้ำมันหมู น้ำมันมะกอก น้ำมันมะพร้าว อาหารจำพวกถั่ว สามารถเลือกกินเนื้อสัตว์และไข่ได้ เน้นปริมาณการกินผักใบเขียว สามารถรับประทานอาหารที่ทำจากนม ดังนั้นเราสามารถสั่งกาแฟใส่ครีมเทียมได้ กินถั่วธัญพืชอย่างแมคคาเดเมียอัลมอนด์ได้ค่ะ ต้องเลี่ยงกินอะไรบ้าง เลี่ยงอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาลสูงเป็นหลัก อาทิ อาหารจำพวกข้าวและแป้งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้าวบาเล่ ข้าวสาลี ข้าวไรซ์ ข้าวโพด ข้าวโอ๊ต รวมข้าวต้มโจ๊กด้วยนะ อาหารที่มาจากข้าว พวกผลิตภัณฑ์ที่มาจากข้าวก็พาสต้า พิซซ่า คุกกี้ ขนมปัง เค้ก ซูชิ และน้ำปั่น ผลไม้ก็จะเป็นสับปะรด แตงโม กล้วย มะม่วงสุกค่ะ ข้อดีและข้อเสียมีอะไรบ้าง ข้อดี ดึงพลังงานไขมันมาใช้เต็มที่ น้ำหนักลดเร็วในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนแรก ไม่ต้องคำนวณสัดส่วนอาหาร ข้อเสีย มีกลิ่นปาก อาจเพิ่มไขมันไม่ดีในเลือดได้ อ่อนเพลีย ปัสสาวะบ่อย สิ่งสำคัญที่ควรรู้ สำหรับการกินแบบคีโตเจนิกนั้นอาจเหมาะสำหรับผู้ที่รักการกินไขมันอย่างเอร็ดอร่อย มากกว่าสายคลีน แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะ enjoy กับการกินไขมันในปริมาณเยอะพอตัวในแต่ละวัน การกินแบบนี้มีข้อควรระวังนะคะ สำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักต้องรู้ไว้ อาทิ อาจทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียน เบื่ออาหาร ปวดศีรษะ เพลีย นอนไม่หลับ ท้องผูก ในระยะแรกๆของการทำคีโตเจนิกไดเอท เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดนิ่วที่ไต โดยเฉพาะในคนที่มีประวัติครอบครัวหรือสัดส่วนของแคลเซียมต่อครีเอตินีนในปัสสาวะสูง ผู้ที่มีสภาวะผิดปกติเรื่องตับ ตับอ่อน หรือมีประวัติคอเลสเตอรอลในเลือด หรือไขมันในเลือดสูงควรระวัง ให้ปรึกษาแพทย์หรือนักกำหนดอาหารก่อนทำคีโตเจนิกค่ะ การจำกัดคาร์โบไฮเดรตมากๆ อาจทำให้ขาดสารอาหารบางชนิด รวมทั้งวิตามินและแร่ธาตุต่างๆ ซึ่งอาจต้องกินเสริม การจำกัดการลดอาหารแบบเร่งรัดเกินไปอาจทำให้น้ำหนักลดลงนั้นไม่ยั่งยืน
กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ